สวัสดีครับ พบกับอาหารอร่อยอร่อยชนิดหนึ่ง นั่นก็คือซี่โครงหมูย่างนะครับ โดยกุ๊กของเรามือหนึ่งนะครับ กุ๊กมือหนึ่ง เดี๋ยวดูว่าเสร็จจะเป็นยังไง จะอร่อยหรือไม่ เดี๋ยวเรามาชมผลงานกัน ตอนนี้เรามีพ่อครัวหัวป่าเรามาด้วย
ซี่โครงหมี
นี่ซี่โครงย่างครับ โอ้โห พร้อม อ่ะ ยกให้ดูหน่อยดิ
โอ้ย
<laughs> เป็นไง
เอา
วันนี้เราจะมีทั้งไก่อบฟางทั้งซี่โครง นี่ย่างซี่โครงครับ เนื้อเด็ดๆ มา ถ้ามีเหล้าขาวปุ๊บหน่อยนะ แจ่มเลยนะเนี่ย นี่ ใส่อะไรบ้างอะ
ข่าตะไคร้ครับผม เอา
ข่าตะไคร้ นี่ โอ้โห นี่ นี่ นี่ดูนะ โอ้โห
ใหญ่ๆ อย่างนี้เลย
ข่าตะไคร้ใบมะกรูด
ข่าตะไคร้กระทงกระเทียมครับผม ใส่
นี่ โอ้โห
เครื่องเทศไทยเราครับ
อันนี้เต็มที่ เต็มที่
เต็มสูบ
เดี๋ยวรอดูชมผลงาน กระดูกอ่อนหรือกระดูกแข็งครับ
กระดูกแข็ง
รู้สึกมันจะแข็งไปนะ ดูแล้ว
ใช่ครับ กระดูกแข็งมาก
โอ้โห นี่เป็นไง โอ้โห โอ้
ลืมสับ
กระเด็นกระดอนหมด
ไม่เป็นไร จัดรูป จัดรูปให้มันเข้ารูป
จัดรูป กุ๊กเขาจัดรูปให้มันเข้าที่เข้าทางไง
เวลาย่างจะได้แบบ
โอ้โห สุดๆ แล้วครับงานนี้ โอ้
เนี่ย
น่าอร่อยแล้วดูแล้ว กลิ่นหอม โอ้โห นี่ซี่โครงครับ เรามาย่างบนเตาถ่าน ใช้ไฟอ่อนๆ ไม่ต้องแรงมากนะครับ เราจะได้ซี่โครงหมูที่อร่อยแน่นอน
มีเดียมยังไงอะ
อ๋อ จะมีเดียม หมูมีเดียมไม่ได้แล้วครับ
เอากรอบ กรอบนอกดิบใน
มีเดียมเลย
พี่ อันนี้มันไม่ติดไอ้นี่อีกเหรอ ไม่ติดเหล็กอีกเหรอ กุ๊ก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 
โอ้โห นะ เริ่มแล้วครับ เป็นไงครับ การย่าง
ไปได้สวยครับ รอความอร่อย
มันคงจะอร่อยแน่นอนนะครับ
อร่อยครับ อร่อยแน่นอน เชฟเราเชฟสายป่าอยู่แล้ว
อืม
สุดยอดหาตัวจับยาก อร่อยครับ